I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเรือ ไททานิกมังนะครับนะเออโอเคนะมังนะครับนะเออ ก็โอเควันนี้ก็พาทุนมา สามพันหกร้อยหกสิบ นะครับเมื่อกี้ก็ เข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะครับมันค้างนะครับนะมันค้างเออ อ่ะโอเคนะครับก็มาจากกันต่อนะครับปกติก็ โจโจอยู่แล้วนะครับไม่พูดเยอะเอออ่ะโอเคนะครับเมื่อวานมันแตกไม่สุดนะครับวันนี้ก็มาดูกันใหม่นะครับว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ค้างนะกดอะไรไม่เห็นเลยนะแต่กด โอ้โหเบสสองร้อยเลยแบบปอบมันเงยว่าแล้วปลามาสามพันแปดโอ้โหเกินไปวะนะ เออกดไปเบสสองร้อยได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลนะครับ เอาไปเบสห้าสิบแล้วกันนะครับผมนะ ขอสิบรอบก่อนแบบอุ่นเครื่องนะครับมา ก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม เอามาไวจัดนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอเลยครับมา ไททานิกนะครับหรือไททันหรืออะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะมาดูกันเลยนะครับแปด scatter นะครับผมเออเอ้ยแปดหมุน ก็เกมนี้นะครับวายมันจะกระโดดนะครับกระโดดเลื่อนมาหน้าเรื่อยๆนะครับเออแก้ว หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้เออ เอาเรื่องนะครับ เออวายมันก็จะกระโดดมาประมาณนี้ทุกคนเออ แล้วก็ตัวคูณนะครับมันก็จะขยับตามรอบหมุนนะครับนะมันไม่ได้ขยับตามคอมโบนะตามรอบหมุนนะครับผมเออรู้เรื่อง ยิ่งหมุนเยอะนะครับนิ่งแก้วเออ scatter ก็จะ scatter ก็จะมานะครับทุกคน แล้วก็จะได้ตัวหมุนนะครับเพิ่มหนึ่งหมุนนะต่อหนึ่ง scatter นะครับคล้ายๆเกมกิเลนนะ หรือที่เราเรียกว่าของแถมนะครับนะเออ เอาสวยงามครับผมมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยคูณหกนะครับจังหวะนี้เป็นยังไง ป๊าดคูณหกนะครับมาเว้ยเฮ้ย มาเว้ยเฮ้ยตั้งแต่ไม้แรกเลยนะครับวัยรุ่นนะเออมาเว้ยเฮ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 ้ยสวยงามครับผมหนึ่งพันแปดสามสิบนะครับนะ เอาดิคูณเจ็ดนะครับจังหวะนี้วัยรุ่น โจะเข้าไปครับผม วายมันต้องมาเยอะๆนะมันต้องตามหลังกันมามันถึงจะแตกนะผมว่านะ นี่เป็นยังไงสองร้อยแปดสิบนะครับเฮ้ยคูณเจ็ดเฮ้ย ป้าวว้าวว้าวว้าว โอ้ยคิวขอร้องขอคิวหน่อยขอคิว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  โอ้โห แตกตั้งแต่ไม้แรกนะครับมาไวมากนะครับผมวัยรุ่นเออ รู้เรื่องนะครับนะ อ่ะ สามพันสองร้อยห้าสิบสี่นะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเออเฮ้ยยังไม่หมดนะโอ้ย คอยบอกแล้วว่าของจริงนะครับนะเออ อ่ะโอเคอ่ะพันกว่านะครับเบทห้าสิบนะ <coughs> มาไวมากนะครับผมวัยรุ่นเออ จริงๆไม่อยากจะไปต่อด้วยซ้ำนะผมกลัวว่ามันจะเป็นคลิปสั้นนะ อ่ะของที่สวยไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมมันเริ่มว่าวแล้วนะครับผมวัยรุ่นนะเออโหไม่อยากจะไปต่อจริงๆวัยรุ่น ไม่อยากจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ยมาอีกรอบนึงนะครับผมเอาเรื่องนะครับนะไม่เสียแรงนะครับโอ้โหมาเอ้ย มา มันต้องอย่างนี้สิวะไอ้ลูกรักนะครับผม <laughs> โอ้โห ผิดหวังมานานนะครับมา เมื่อคืนก็โอ้โหเกือบโดนนะเมื่อคืนนะ อ่ะไหลไปครับผมขอที่สวย อ่ะโอเคนะครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรมาสวยๆเลยนะวัยรุ่นนะโอ้โหเค็มจัดนะครับผม เออ โอ้โหอะไรครับเนี่ยนะครับนะจบกันไปที่สองร้อยสี่โอ้น้ำตาจะไหลนะครับผมเออ โอ้โห ไม่ไปต่อดีกว่านะผมว่านะ มันเหมือนจะตึงแล้วแหละนะครับ ไปต่อมันก็ดูดนะครับ ถึงมันจะเข้า V พี เค มันก็ไม่แตกนะครับ อ่ะโอเค ดังนั้นผมไม่ไปต่อนะครับ ผมไปรุ่นนะ เออ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ เจอกันใหม่นะ คลิปวิดีโอหน้าด้วยวัยรุ่น บ๊ายบายครับผม จุกลูเออ